มาค่ะทุกคนวันนี้จะทำ ฟักทองทอดนะคะ ทอดมันฟักทองนะคะทุกคน วัตถุดิบก็จะมีฟักทองหั่นเป็นชิ้นเล็กๆน้ำพริกแกงไข่ไก่ ใบมะกรูดหั่นฝอย แป้งทอดกรอบนะคะเกลือนะคะ แล้วก็ผงชูรส น้ำมันสำหรับทอดนะคะแรกเราก็เอาน้ำพริกแกงนะคะผสมกับไข่ตีกันให้เข้าก่อนนะคะ ก็ตีจากนั้นเราก็ใส่ ฟักทองที่เราหั่นลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็เติมเกลือค่ะทุกคน เมื่อเราคลุกเคล้าเข้ากันใครจะใช้มือขยำเลยก็ได้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเราก็เติมแป้งลงไปนะคะ แป้งทอดกรอบ นะคะนี่เราก็เติมแป้งทอดกรอบนะคะลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับผงปรุงรสนะคะ <coughs> ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน ขยำ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันเราก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยที่เราหั่นไว้เล็กๆนะคะ ทุกคน ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้ากัน นะคะ พอเข้ากันได้ที่แล้วก็นะคะก็มานะคะ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะเลยนะคะ ทุกคน ตั้งกระทะไว้ ใส่น้ำมันนะคะให้ทอดไฟกลางนะคะ เมื่อไฟน้ำมันเราร้อนได้ที่ ตักลงไปเลยค่ะ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับเรานะคะทุกคนก็ทำไปไม่ยากเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แม่ชอบทำให้ทานบ่อยๆเพราะว่าเมื่อก่อน บ้านแอดจะปลูกฟักทองเยอะแม่ก็จะทำให้ทานเล่น หรือทานกับข้าวนะคะแต่ปกติแม่ทำเยอะแล้วก็จะทานเล่นก็ทานคู่กับ น้ำจิ้มไก่นะคะ เมื่อเราทอดได้ที่เราก็ดูนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเขี่ยนะคะไม่งั้นมันจะแตกนะคะเมื่อทาน แล้วก็กลับด้านนะคะ ก็รอจนสุกนะคะเนี่ยค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ เพราะเราคิดว่าสุกได้ที่นะคะ จน เหลืองกรอบนะคะแล้วก็ พักน้ำมันไว้เลยค่ะ สูตรนี้ลองไปทำกันนะคะ ไม่ยากค่ะง่ายๆนะคะ อร่อยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ